ได้ไหม
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผม NONTAWAT ANUN นะครับตอนนี้อยู่กันที่กาญจนบุรีบ้านของ พลอยไพลินนะครับผม ตอนนี้เราก็มีนัดกันจะไป ฮะ ของน้องพลอยนะครับแฟนเราเองแต่ว่าวันนี้เรามีแผนจะไปตกปลานะฮะนี่ขนน้ำไปแล้วเตรียมพร้อมเป็นน้ำล้างมือ เดี๋ยวจะไปซื้อเหยื่อก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว คึม
เนี่ยดิจะใส่รองเท้าผ้าใบอะเดินอะ ดีกว่าเยอะเลย บ่น
จริงๆหลังบ้านของพลอยก็มีบ่อน้ำอยู่นะฮะแต่ว่าบ่อนี้เพิ่งเอาน้ำมาลงยังไม่มีปลานะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นปลาหมอปลานิลตัวเล็กๆเดี๋ยวจะเอาชิงหลิวมาตกเล่นกันที่นี่ นี่ มีที่นั่งตกเล่นตรงนู้นแหละ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วไปกันเลย แล้วครับตอนนี้เรามาถึงหมายตกปลากันแล้วนะฮะตอนนี้เราอยู่ตรงที่นี่ แม่น้ำอะไรนะ แม่น้ำแควน้อยนะครับผม นี่เตรียมจอดแล้วข้างหลังเราก็จะเป็น สุสานนะฮะสุสานจีนครับผม แต่ข้างหลังก็เป็นแม่น้ำนี่ มีคนมา ทำ นี่ คานตั้งเบ็ดไว้ด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเตรียม ที่นั่งเก้าอี้โต๊ะเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ อากาศดีมากเลย หน้าเฟี้ยงเบ็ดจริง นะฮะเตรียมตัวเรียบร้อยของกิน เสื่ออุปกรณ์เอ๊ะแล้วเบ็ดเราหายไปไหน ไปอยู่หลังรถละ
แรงเกิน
ก็ดีแล้วให้เราเย็นๆ
ได้สิจะปวด
เอาละครับตอนนี้เราก็เตรียมเบ็ดของเราเรียบร้อยแล้วครับมี2คันนะครับเป็นตก นี่ครับ ก็ งูปลาปลาไปอะฮะ <laughs> แล้วก็อีกฝั่งนู้นก็จะเป็นตก ชิงหลิวเล่นๆนะฮะ เป็นริมตลิ่ง แล้วผมเดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยวเตรียมผสมลำเลยดีกว่า ตอนนี้ <coughs> เหยื่อของเราก็จะมีลำนะครับ เป็นลำอะไรไม่รู้อะซื้อมานี่มันน่าจะเหนียวน่าดู ขนมปัง เหยื่อสำหรับปลาเก็ต แล้วก็มีไฮเกรดด้วยนะครับเพราะอยู่ใกล้กระชัง เขาแนะนำมาโอ๊ย เจ็บเข่า ใส่ผสมรวมไปเลยนะไม่รู้เหมือนกัน เอาตาม ถนัดของแต่ละคนเลย หอมจัด ไม่มีถังนะ ลืมเอาถังมา แล้วก็ใส่ไฮเกรด ปั้นแบบให้มันพอปั้นได้แบบร่วนๆโอเค นี่เพราะว่ามันปั้นได้ดูเนี่ย นี่ มาปั้นเหยื่อกันเลย
Nice.
พอดี ขนาดมันเล็กลงเหรอ
ใช่มันเล็กมากเลย
ให้มันใหญ่ขึ้นไง
แต่ไม่รู้จะตกปลาอะไร
ตอนนี้เราก็แค่รอให้เหยื่อมันฮุบ ฝ่ายนี้เป็นชิงหลิวนะฮะ เนื้อเน่านะฮะ <laughs> เริ่มท้อใจ พอโยนไปก็ติดหมดเลยนะฮะ ก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าปลาจะกินเหยื่อไหมแต่ว่า คนขอกินข้าวก่อนนะฮะ <laughs> กินข้าวก่อนนะ
กินแล้วกินเลย
A few moments later.
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะฮะเรามากันตั้งแต่10 โมงเนาะ
ออกจากบ้าน8
8 โมง ยังไม่มีอะไรกระดุกกระดิกเลย <laughs> ยังไม่มีอะไรกินเลย โอเคถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เดี๋ยวจะไปทำธุระช่วง บ่ายก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกทีนะครับถ้ายังไม่มีการ ได้ปลา
จะหักเบ็ดทิ้งนะครับ
ก็อยากจะบอกว่าเราเป็นช่องมือใหม่นะครับผมก็ งูปลาปลาไปอ่ะแบบ ซื้อลำผิดๆถูก
ไม่รู้ว่า รสชาติไหนปลามันชอบ
ๆใช่เรายังไม่รู้ว่าปลาที่กาญจน์เขาจะชอบรสชาติแบบไหนนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่า เบ็ดใช้ยังไงอะไรถูกที่ยังไงเราคืองูปลาปลาไปนะฮะ ก็ถ้าดูแล้วก็อย่าเพิ่งมาว่ากันนะฮะเซียนทั้งหลาย
มันเริ่มดึงแล้วนะคะ ได้ไหม
หลุด
ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2แล้วนะคะ
ก็
ไม่ได้ปลาสักตัว
ไม่ได้ปลาสักตัวเลยนะฮะหมายนี้เพราะว่า ไม่รู้เพราะว่าเราเอาเหยื่อผิดหรือว่าเราอ่อนหัดเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าการตกปลามันก็เป็นเรื่องของ จังหวะและโชคนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่มีโชคก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่ามาอุ่นเครื่องนิดๆหน่อยๆเพราะว่า ก็เป็นช่องใหม่อะนะก็ฝาก นาๆทุกคนด้วยนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผม ครั้งต่อไปเราจะไปตกที่ไหนก็ คอยติดตามดูกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เรียวๆเลยแบบนี้ ไม่ได้คือไม่ได้นะฮะบ๊ายบาย เจอกันใหม่หน้า